สวัสดีครับซันครับจากช่อง Sunny Plants นะครับวิดีโอนี้เราก็จะมาแบบแปลกๆนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยช่อง Sunny Plants เนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับบอนสีนะฮะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมากับ Colocasia นะครับสำหรับ Colocasia นะฮะต้นนี้ชื่อว่าเลม่อนลามนะครับ พอดีว่าผมเห็นว่ารากเขามันโผล่ขึ้นมาจาก ดินนะครับก็คือล้นกระถางว่างั้นเถอะนะฮะแสดงว่ากระถางนี้เล็กไปแล้วเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนกระถางของเขานะครับเพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับบอน Colocasia นะครับเลม่อนลามนะฮะ อันนี้ทุกคนจะเห็นว่าผมก็เลี้ยงแล้วก็มี กระมังใส่น้ำนะครับไว้หล่ออยู่ตลอดนะครับ เจ้าเลม่อนลามเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็ราคาขึ้นสูงแล้วนะครับทุกคนเห็นเขาเอาไปตัดต่อใส่รูปยาน ยู เอฟ โอ อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับคนที่ปลูกบอน Colocasia lemon lime นะฮะ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีบอนอย่างอื่นด้วยนะฮะอันนี้คือ black Coral นะครับ black Coral นี่ก็เป็นกลุ่มบอนในกลุ่ม Colocasia เช่นเดียวกันเนาะนะฮะ ใบของเขาเนี่ยเสน่ห์ของเขาก็คือความดำเงาวับนะฮะดำเมี่ยม <laughs> ก็ว่าได้นะแต่นี้ดำทั้งก้านทั้งใบทั้งกระดูก ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็น black magic นะครับ คือในกลุ่มของ Colocasia แล้วก็อะโลคาเซียอะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่ค่อยสันทัดถ้าพูดคำไหนผิดไปก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะฮะ ตอนนี้เราเพิ่งแยก ไหลของเขาไปแลกแยกหน่อกับไหลของ black Coral ไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนดินให้เขาด้วยนะฮะแล้วก็ขยายกระถางให้เขาด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะกลายเป็นต้นแม่พันธุ์ประจำสวนของเรานะเพราะให้ลูกดกมาก ไม่คิดว่าจะให้ลูกดกขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีใบใหม่ด้วยนะฮะพอเราออกมาจากโรงเรือนตอนแรกเราเอาไว้ในโรงเรือนกับบอนสีแล้วสีเขาก็ไม่ค่อยดำเข้มสักเท่าไหร่นะฮะเขาจะออกเขียวๆ Black Magic เองก็เขียวเหมือนกันเลย อันนี้นะครับคือต้นหน่อของ Black Coral นะครับนอกจากหน่อแล้วเขาก็ ยังมีไหลอีกนะ ตัวผมเองนะฮะก็เคยได้ยินเรื่องดราม่าเกี่ยวกับหน่อหรือไหลนี่แหละนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งมาทัวร์ลงผมนะครับเพราะว่าผมมือใหม่อยู่นะฮะอาจจะยังไม่มีข้อมูลมากนะครับแต่ก็จะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับแต่ก็จะระวังคำพูดให้มากที่สุดนะฮะอันนี้ก็คือลูกๆของ Black Coral นะครับที่เราแยกมาได้นะครับก็หลายต้นนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้นหกต้นกับต้นใหญ่ๆเมื่อกี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดินกันต่อนะครับสำหรับสูตรดินผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นดินทั่วไปที่ทุกคนใช้เหมือนกันนะครับก็คือดินร่วนผสมกับพวก ขุยมะพร้าวแล้วก็มีปุ๋ยขี้วัวเนาะน่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัวแล้วก็มีพวกใบไม้ใบก้ามปูอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มาผสมเข้ากันสัดส่วนเนี่ยไม่ได้ตายตัวนะครับเพราะว่าสูตรของแต่ละคนแต่ละส่วนก็ไม่เหมือนกันนะฮะเท่าที่ผมหาข้อมูลมาแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าส่วนประกอบหลักๆมันก็จะประมาณนี้แหละแต่ว่าสัดส่วนก็ให้ทุกคนไปปรับใช้ละกันเนาะเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะครับผมก็ จะไม่บอกสูตรละกันนะครับว่าผมใช้ยังไงนะฮะ ทุกคนจะเห็นว่ารากมันเนี่ยทะลุมาจนถึงก้นแล้วนะครับเพราะว่า กระถางมันเล็กเนาะเราปุเราเลี้ยงมาตั้งแต่มันเล็กแล้วก็พอมันโตขึ้นเนี่ยรากเดินดีมากนะฮะอยากให้ทุกคนดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหม รากเดินดีมากนะครับแล้วก็ครอบเป็นเส้นใหญ่ทั้งกระถางเลยอ่ะมันจะไม่เปลี่ยนกระถางได้ยังไงอ่ะ แล้วก็เราก็เลี้ยงแบบหล่อน้ำด้วยนะครับเพราะว่าบอนพวกนี้เขาชอบน้ำแบบน้ำขังอ่ะเป็นบอนเป็นบอนที่ชอบน้ำขังนะครับพวก Colocasia อะไรพวกนี้นะฮะ ผมก็จะไม่เอาดินเก่าออกนะก็คือจะ เอาปลูกทับไปเลยใช้ดินเก่าแล้วก็เอาดินใหม่เนี่ย ใส่รอบๆจนเต็มกระถางนะครับกระถางก็เป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะสิบกว่านิ้ว น่าจะประมาณสิบสองนิ้วนะไม่แน่ใจนะครับ ตั้งแต่มีโควิดมานะครับรู้สึกว่าประเทศเราเนี่ยจะจะมีความบูมเกี่ยวกับต้นไม้มากเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ด่างหรือว่ากระบองเพชรแล้วก็มา บอนสีแล้วก็มากลุ่ม Colocasia หรือว่าพวกกลุ่มเอ่อ ไม้ด่างอีกอันนึงอ่ะผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับมันจะคล้ายกับที่เขาเรียกก้ามปูหรือก้ามกุ้งอะไรสักอย่างนะฮะนั่นก็ราคาสูงทุกตัวเลยนะครับมันก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยก็ ชอบในการที่จะปลูกต้นไม้ชอบที่จะ เลี้ยงไม้ประดับไว้เยอะๆนะครับราคาเท่าไหร่ก็สู้นะครับประมาณนั้นนะฮะมันก็จะมีหลายกลุ่มหลายความคิดเห็นนะครับในฐานะที่ผมเป็นคนทำช่องมาเนี่ยก็มีหลายกระแสนะครับทั้งที่ กระแสที่ชื่นชอบต้นไม้แล้วก็กระแสที่แอนตี้สภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบอนราคาแพงไม้ด่างราคาแพงหรือว่าสัตว์เลี้ยงบางบางกลุ่มนะครับที่ก่อนหน้านี้มันก็จะมีเรื่องของกุ้งเครฟิชที่แบบสีสวยๆแล้วก็แพงๆนะฮะตอนนี้ก็ กระแสนั้นก็ drop ลงไปแล้วก็เงียบไปแล้วนะครับ มันเป็นธรรมดาของการมีกระแสนะฮะมันช่วงหนึ่งมันก็จะมีทั้งประเด็นดราม่าทั้งคนควานหามามันคือกระแสนิยมของสังคมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของกระแสด้วยนะฮะบางครั้ง มันก็เป็นความสุขของแต่ละคนน่ะบางทีเขามีเงินซื้อเขาอยากได้เขาก็ซื้ออะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของการปั่นราคาก็คง มันพิสูจน์กันไม่ได้หรือใครจะพิสูจน์ก็ไปพิสูจน์ก็แล้วแต่นะครับอันนี้มันก็แล้วแต่แล้วแต่มุมมองของคนเนาะนะสำหรับผมเองก็รู้สึกว่าอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็เป็นสายต้นไม้อยู่แล้วมันมันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะเจอประเด็นดราม่าหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ แค่เราได้เห็นได้จับได้ดูได้ส่องได้พูดคุยกับเขาทุกวันมันก็รู้สึกจะมีความสุขแล้วแหละเนาะสำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะครับก็อย่าไปคิดอะไรมากนะฮะ นี่นะครับอันนี้เป็นบอนสีอีกต้นหนึ่งนะครับที่ออกออกมาจากโรงเรือนพวกกลุ่มนี้นะเป็นบอนสีที่ผมเอาซื้อหัวมาแล้วก็มาผ่านะครับแล้วก็เอามาปลูกจนเขาโตขนาดนี้แล้ว อันนี้น้ำขังเพราะว่าฝนตกนะครับฝนตกมาหลายวันวันนี้ก็
มีแดดนะครับแล้วก็ทำให้ต้นไม้ของเราก็มีความสดชื่นขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันคลึ้มมาหลายวันเหลือเกินนะครับอันนี้เป็นภาพนิ่งสำหรับแบล็คโครัลนะครับแล้วก็มีภาพนิ่งของเลม่อนไลม์ด้วยนะครับสวยมากๆเลยมิน่าราคาถึงพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นนะฮะ
แล้วก็สำหรับช่วงนี้นะครับทาง YouTube เองก็อาจจะมีการปรับปรุงระบบอะไรบางอย่างนะครับจนทำให้บางที คอมเมนต์หรือว่า ข้อคิดเห็นบางอย่างนะครับทำให้ผมไม่สามารถตอบโต้ได้แล้วก็ไม่เห็นคอมเมนต์นะครับเพราะว่าระบบเขามันค่อนข้างที่จะ ไม่เสถียรนะฮะคล้ายๆกับเวลาเราเข้าไปดูไลฟ์สดแล้วก็เราพิมพ์อะไรไปอย่างเงี้ยเจ้าของไลฟ์สดไม่เห็นเราอะไรประมาณนั้นแหละนะครับมันก็จะเป็นปัญหาทางเทคนิคนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับเพราะว่าผมทำช่องมาก็อยากจะพูดคุยกับทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจประเด็นนี้นะฮะแล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปบนซ้ายขวานะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ที่วงกลมนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ